สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ mini bonsai INDY บอนไซจิ๋วอินดี้นะครับ วันนี้ผมได้ทำการ กิ่งนี้มันก็ได้ขนาดไม่ใช่สิ กิ่งนี้เขาก็โตมาแล้วนะครับได้เวลาที่ผมจะต้องข้อลวดนะครับ ผมจะใช้ข้อตานี้เลยนะฮะ ข้อตานี้นะครับ นะฮะ ใช้ข้อตานี้เป็นกิ่งที่หนึ่งแล้วก็ตั้งยอดนะครับ ถ้าอยากให้บอนไซมีความสูงขึ้นนะครับ ข้อตานี้โอเคเลยนะครับแต่ว่าอาจจะบิดนิดนึงให้เขา ได้ องศานะครับ หรือจะเป็นข้อตานี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะฮะ แต่ถ้าเป็นข้อตานี้จะสูงไปแต่สำหรับ มันจะสูงไปแล้วมันไม่สมส่วนกับตรงนี้นะฮะดังนั้นผมจะอาจจะเอาข้อตานี้ หรือข้อตานี้ นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เราต้องเบรกไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งให้กิ่งเขาออกมานะฮะ เบรกก็ เบรกใบเขาไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ ถ้าข้อนี้จะต่ำไปนะ ข้อนี้จะต่ำไป เราก็มาใช้จินตนาการนะคะ สมมติว่า อันนี้ออกก่อน ผมติดเอาไว้เพื่อที่จะให้แผลเขา ค่อยๆอมนะคะนี่มีเยื่อเจริญตรงนี้ออกมานะคะ ก็ ลองจินตนาการดูว่าถ้าเกิดเขาจะประมาณ2 ใน 3ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีต่อออกมาตรงนี้ชื่อ ลองจินตนาการดูช่วยกันนะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะข้อนี้จะ เดี๋ยวนะ เนี่ยถ้าเกิดเขาได้ขนาด2 ใน 3นะคะ ผมว่าข้อนี้โอเคนะเนี่ย เดี๋ยวผมตัดอันนี้ออกก่อน อันล่างนี้ไม่ใช้ ออกไป เดี๋ยวลองใช้จินตนาการร่วมกันนะครับ ตรงนี้มานะฮะฟืบ2 ใน 3ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ มานี่ มานี่ก็จะเป็นข้อนี้ ผมจะใช้ข้อนี้แล้วกันนะ ถ้าข้อนี้จะสูงไป ต้องใช้จินตนาการนะคะขออนุญาตพักแป๊บนึง ผมตัดสินใจแล้วนะครับผมจะใช้ข้อนี้นะครับ ส่วนข้อนี้มันจะเตี้ยไปนะครับถ้าเกิด มัน ได้ขนาดแล้วนะฮะมันจะดูเตี้ยไปนะผมจะใช้ข้อนี้แล้วกันนะฮะ ดังนั้นข้อนี้ผมจะ เริ่มเลยนะครับ ผมจะใช้ลวดเบอร์ 0.8 นะคะถ้าจำไม่ผิดนะครับเข้าลวดเลยนะครับ ขออนุญาตเข้าลวดเลยนะครับ ถ้าเราจะบิดไปตรงนี้นะ กิ่งตรงนี้นะครับ แค่เราบิดมาตรงนี้นิดนึงก็ได้แล้วนะคะดังนั้น ถ้าเราจะบิดมาตรงนี้เราก็จะต้องพันตรงนี้นะคะ พันแบบนี้ไปก่อนนะคะ พันรอบหนึ่งก่อน นะคะ แล้วก็ เข้านี่ ต้องระวังนะครับระวังนิดนึงนะฮะ แล้วก็ เบรก กิ่ง นี้ก่อน ครับแล้วก็เข้านะครับ ต้องระวังนิดนึงนะฮะ ความจริงจะต้องทิ้งให้มัน กิ่งใหญ่กว่านี้นะครับแต่ผมไม่ถนัดนะครับ ผมเคยปล่อยทิ้งกิ่งมันใหญ่แล้วมันบิดยากฮะ ผมเลยตัดสินใจทำ ตั้งแต่ยังเล็กๆตรงอ่อนๆนี้แหละ แต่มันก็ต้องระวังนะคะระวัง กิ่งจะหักนั่นแหละฮะ <laughs> เอาแล้วเดี๋ยวเราเริ่มบิดเลยนะคะ พอเริ่มบิดเราก็จะบิดตั้งแต่ตรงนี้ก่อนจับประคองเอาไว้ ครับ ก็บิดอีกนะครับประคองเอาไว้ นะฮะ แล้วก็ค่อยๆบิด ทีละนิดนะครับบิดนะครับ แล้วก็ ค่อยบิดทีละนิด ไปทีละนิดครับ ไปทีละนิดนะครับ แล้วก็ โอ้ย นี่ค่อยๆบิดนะครับค่อยๆไปทีละนิดทีละหน่อย ดูก่อนนี้ ก็ จับประคองแล้วก็บิดอีก ครับ แล้วก็บิดตรงนี้ด้วย โอ๊ยหักหัก เสร็จแล้วนะครับก็ อีกนิดขออีกนิดนะครับขออีกนิดนึง โอเค เดี๋ยวตัดตรงนี้ออกก่อน มันเกะกะเหลือเกิน นะครับ แล้วอีกนิดขออีกนิดนึงนะครับ โอเค นะครับศูนย์เขาก็ตรงแล้วนะฮะ ตรงแล้วนะครับ ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงนะครับ ขออีกนิดเดียวเท่านั้นนะฮะ โอเค ได้แล้วนะครับได้แล้ว ทีนี้เราก็มา กำหนดความลาดเอียงของกิ่ง ต่อตรงนี้นะฮะคือ ยิ่งเอียงเท่าไหร่อ่ะมันก็จะยิ่งเอี้ยวนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้เป็น 45 องศานะครับไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็กิ่งนี้ก็จะกิ่งนี้เป็นกิ่งหนึ่งนะครับกิ่งหนึ่ง แล้วกิ่งก็จะเป็นสร้างกิ่งยอดแล้วเพื่อเรียงเป็นกิ่งสองนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นทรงเอี้ยวเอี้ยวนะครับ โอเคส่วนนี้เราก็จะลิดใบอันที่ไม่เอาไม่ใช้ออกก่อน ไม่ใช่ลิดใบเบรกนะครับเบรกอันไหนที่ อย่าเพิ่งให้เขาออกมาตอนนี้นะครับ โอเค นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะหาไม้มาปักค้ำเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาไม้มาค้ำเอาไว้นะครับเอา ปักเข้าไปนะครับ เราต้องมีไม้ค้ำนะเพราะว่า เดี๋ยวน้องจะ เอ็นไปโน้นไปนี่แล้วทำให้เราผิดหลักผิดสเกลนะครับ ดังนั้นผมก็จะ มัดลวดที่เหลือเข้ากับ นี่ ค้างไว้อย่างนี้ก็ได้แล้วนะครับเห็นไหม นี่ ได้แล้วนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ